สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือตอนต่อที่เราไปมอเตอร์โชว์มา
อ่ะฮะ
มอเตอร์โชว์แล้วจริงใช่ไหมวันนี้เรามาดูร้านของเล่นจริงๆแล้วว่ามันมีหลายที่มากเลย
เอ้ย
จริงๆ เราไปซื้อมาก่อนหน้านี้ผมไปมาเพิ่งบ้ารถของเล่นมาเกือบอาทิตย์
โดนใครป้ายยามาโจ๊ก
สี่ห้าวัน โดยโจ๊ก ไอ้โจ๊กนี่
นี่ฮะโจ๊ก
วันนี้
อ่า
เรามาร้าน
พามาดูร้าน
มินิคาร์อันนี้คือขายหนึ่งต่อหกสิบสี่กับหนึ่งต่อสี่สาม
อ่า มันจะมี
ไซส์เล็กไซส์เล็ก
แต่ร้านรถใหญ่เราจะไปถ่ายทีหนึ่งใช่
ก็คือไซส์หนึ่งต่อหกสิบสี่วันนี้ที่มาดูมันคือคันเล็ก
ใช่ คันเล็ก
แค่นี้เอง
นี่รูปนี้เลยซื้อที่เพจเขานี่ที่เขาโพสต์รูป ก็เดี๋ยวเราซื้อนี้เสร็จแวะแป๊บนึงแหละแล้วเดี๋ยวเราไป unbox
ไปแกะดู
ที่บ้านเดี๋ยวไปดูผลงานที่ผมไปซื้อมาสามวัน
ใช้ว่าผลงานนะ
<laughs> เห็นพี่โจ๊กบอกว่าพี่ซื้อสามวันนี้เท่ากับเขาอยู่มาสามปีนะ
ร้านนี้นี่อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ
อ่ะฮะ
พุทธมงลง
เข้าเพจเลย เอ บี Mini Car เมื่อวานผมไปซื้อมาแล้วแล้ววันนี้มา
พอมาถึงร้านเจ้าของร้านรูปปากละมาละหวานละ
อุดอีดอุดอีด เขากำลังงง อ๋อนี่ที่พี่แม็กบอกสามห้าหนึ่งต่อสิบแปดสีเทา
เออที่กูบอกเนี่ย
โอ้โห
สามห้า
เหมือนคันที่โชว์ข้างบนเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับ แปดพันสามร้อยครับ เฮ้ยต้องมีให้หมดเลยไหนมีสามห้าแล้วเก็บสามห้าเก็บสามห้าให้หมด นี่คืองาน ไอ จี เดี๋ยวเราไปอธิบายที่บ้านดีกว่าว่างานอะไรบ้าง
อ่า
ตอนนี้เน้นเก็บงานสามห้าอยู่ วันนี้พาบัฟมาซื้อสามห้า
โอ้โหเยอะเยอะจริง
กูบอกแล้วเยอะสามห้าเยอะตัด
โอ้ โหถึงกับตาลาย
มีคนมายืนนี่ด้วยเป็นตีวอล์กนี่ไงเจ้าของร้านนี้ตีวอล์กนาไกพิเศษเนไก
เป็นคนออกแบบชุดแต่งใช่ไหม
ใช่
พี่แม็กซื้อปั๊มยัง
ซื้อแล้ว มีซื้อคือฉากเนี่ยซื้อหมดแล้วเมื่อวานเมื่อวานมาซื้อเพียบเลย
เยอะเลยทีเดียว อ๋อนี่ที่แขวนกุญแจที่พี่แม็กบอก
เออเนี่ยอันนี้ซื้อให้ปั๊มไปนี่
อ๋อขอบคุณครับ
นี่มันจะแขวนกุญแจรถใช่ไหมแล้วก็เราสามารถใส่เหล็กเข้าไปได้
แล้วแล้วมันติดยังไงครับ สาม เอ็ม หรอ
สามเข็มมันมีไฟด้วยนะใส่ถ่านแล้วก็มีไฟด้วย อันนี้เป็นแผ่นรองเมาส์นะ แต่ว่าเอามาเล่นวางเป็นเหมือนประตูได้ มีขายเหมือนกัน ร้านนี้ของขายของเจ๋งๆเกี่ยวกับรถมินิเล็กเยอะอยู่ เดี๋ยวจะพาไปร้านนี้เขาจะเน้นหนึ่งต่อหกสี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านหนึ่งต่อสิบแปดที่มันใหญ่หน่อย
ไม่อันนี้
อันนี้พี่หยิบหยิบแป๊บเดียวนะเนี่ย
แต่เรามี
ที่มันเป็นพวก
ซื้อพี่แม็กไหม
พวกที่โชว์ไอ้พวกนั้นอ่ะ มันจะมีฐานฐานมันจะสวยไงแต่ถ้าเป็นกล่องพวกเนี้ย
สี่
มันจะไม่มีฐานแกะออกมาแบบว่า
ห้า
เล่นถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างงี้ได้ไม่ต้องมาแกะฐานอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เซตตามฉากใส่ฉากอะไรอย่างเงี้ยได้
ห้า
มีพวกตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
ใช่คอนเทนเนอร์ซื้อซื้อหมดแล้วข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่บ้านเต็มเลยเนี่ยอันเนี้ยซื้อไปหมดเลยเมื่อวานมาเอาเอา มันต้องยี่ห้อเป็น จี ที อย่างเดียวผมเอาอันใหญ่ด้วยครับ อันเล็กมีด้วย
อันนี้คือแปดร้อยถ้าเกิดอย่างเงี้ยแหละ
อันนั้นไม่ได้ขายพี่เอาเอานู้นนะครับเอาอันนี้ด้วยครับ
ไม่มีใครห้ามใครนะ
อะไรเออเฮ้ยมีนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
อะไรมีมีกี่กล่องอ่ะ
นี่กล่องดิอันนี้
ไออันเนี้ยครับ อันไหน อันเนี้ยอันเนี้ยครับ
ใจฮะ
นี่ผมชอบงานตัวนี้มากเลย อันนี้ซื้อไว้อย่างละสองเซตเลย มันเป็นแต่ว่าแต่งแบบเป็นลายแบบญี่ปุ่นเขาไปแต่งเป็นแบบลายอนิเมะอะเก๋ดีอะชอบ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่บอกว่าวันนี้ไม่ซื้อไม่ซื้อแล้วแล้วก็เป็นคนที่ป้ายยาพวกบัมเข้าวงการเขาได้อะไรไปบ้าง นี่อะไรครับพี่
อันนี้พี่แม็กให้พี่แม็กให้
เอ้ยเราอยู่ที่ร้านเลยพี่แม็กให้ตอนไหน
นี่ไงนี่พี่แม็กอยู่ด้วย
อ๋อให้หักเงินเดือน
บัมซื้อหกพันเลยเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
หกพันเจ็ด
ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย เพิ่มเราซื้ออะไรหกพันเจ็ดวะ โอเค
เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับด้วยมาวันนี้ด้วยกัน โดนแม่บ้านบ่นเลยครับ
โอเคกลับไปนั่งรีวิวแต่ละคันว่าเป็นยังไง งานแต่ละยี่ห้อเพื่อคนเพิ่งหัดเล่นนี่เราก็หัดเพิ่งหัดเล่นเหมือนกันเพิ่งหัดเล่นมา
คือ
สองวัน
สองสามอาทิตย์
คนที่ชื่อโจ๊กป้ายยาเรามาเขาบอกมันเป็นการลงทุนนะ
จ๋าว่า
คือซื้อไปเนี่ยมันมีการราคาขึ้นอะไรนะพี่โจ๊กใช่ไหมอันนี้คือมันจริงเหตุผลจริงๆว่า
กลับบ้านกำลังกลับบ้าน
เฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นกูรูนะ
ออกมาแล้ว
ของเขาคลิปต่อคลิปนี้นะกูรูเลย
มีนี่นี่นี่
อะไรอีก
พี่แม็กให้พี่แม็กให้
ให้จริงเหรอ ให้ซื้อ
เออใช่
ให้ซื้อด้วย ราคามันขึ้นไงเหมือนเมื่อก่อนพี่โจ๊กเก็บอะไรนะการ์ดยูกิ
ไม่ได้ขึ้นปะ
ใบที่เขาขายกันน่ะไอ้สี่ห้าล้านเห็นป่ะ
มี
ไม่ไม่มีเห็นมาเหมือนกันแชร์โพสต์ตรงเนี้ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
โอเคนี่กลับมาถึงบ้านแล้วครับก็อันนี้จะเป็นห้องที่มาผมเอาไว้แบบว่านั่งชิลตอนเช้าแบบตื่นมานี่ตอนนั้นน่ะตอนที่ผมซื้อใช่ป่ะเมื่อประมาณห้าปีสี่ห้าปีที่แล้วตัวเนี้ยตอนซื้อเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วประมาณแสนกว่าบาทแสนสี่ล่าสุดไปถามที่
สะพานเหล็ก
สะพานเหล็ก
เขาบอกเจ็ดแสน
ตั้งขายตั้งขายอยู่เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้า
ตอนนี้เจ็ดแสนห้าหมื่นนะ
อืม
ห้าปีราคาขึ้นมาขึ้นมาสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เด็กกับหุ้น
เนี่ยตรงข้ามก็จะเป็น Speed Wrap เป็น Speed Wrap
นะฮะ
รถเจ๋งๆรถสวยๆเนี่ยก็จะมา wrap เราก็ได้มองรถด้วยได้มองของเล่นอะไรที่ชอบแล้วตอนนี้เพิ่งทำมุมใหม่มุมนี้เลยเฮ้ยมันมืดอ่ะต้องเปิดไฟ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
They don't make them like you no more. Knew you were special when you walked through the door. I know you heard it before, but I'ma say it again.
หลังจากสะสมมาอันเนี้ยตามซื้อมาประมาณสามสี่วัน
สามสี่วันที่เขามาตามซื้อ
ใช่ตามซื้อมาก็ตอนแรกอ่ะก็คือจะเก็บรถเฉพาะที่อยากได้แล้วสักพักแม่งลามลามจัด <laughs> ลามมาเยอะมากเพราะไปแล้วมันสนุกดีมันเหมือนกับแบบเฮ้ยแม่งเหมือนความฝันวัยเด็กที่ยังแกะไม่หมดเลยยังอยู่นี่อยู่เลย
เมื่อกี้ก็บัมเพิ่งไปร้านครั้งแรกเหมือนกันที่ร้านที่เมื่อกี้เราถ่ายกัน
ใช่ร้านร้านเมื่อกี้จะเป็นรถขนาดเล็กก็คือรถประมาณขนาดนี้
ไซส์หนึ่งต่อหกสิบสี่นะ
ใช่
คือคือราคามันไม่แพงนะแบบไม่กี่ร้อยอ่ะมันหยิบ
ไม่ร้อยแต่พอเยอะๆมันก็จะแพง
มันมันหยิบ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 นู่นหยิบนี่พอคิดตังค์ทีนึงเมื่อกี้ก็โดนไปก็หลายพันพอสมควร
นี่อ๋อโชว์อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไอ้บัมเป็นคนต่อให้นะเนี่ย
เฮ้ยนี่ผมต่อเองฝีมือผม
นี่เป็นจิ๊กซอว์คอลนะครับอันแรกมันเป็นมากล่องแบบเป็นกล่องจิ๊กซอว์แหละแต่ให้
หนึ่งพันชิ้น
จ้างให้บัมนี่เขารับจ้างต่อจิ๊กซอว์นะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนติดต่อมาเยอะไม่ต้องและนี่กำลังมีอันใหม่ด้วยที่
เดี๋ยวมีอันหนึ่งเป็นมุรากามิ
อ่าต่อเสร็จแล้วเดี๋ยว insert ใส่ภาพไปให้ดูสวยดี
ได้
Seen a lot of places, faces, all different races. If they don't think you're pretty, they don't know a good taste.
วันนั้นที่ไปสะพานเหล็กกันซื้อ Aventador S แต่มันเป็นมีมันตอนนั้นมันมีสีเหลืองตอนนั้นยังไม่รู้ข้อมูลไม่รู้เรื่องอะไรเลยเฮ้ย
อืม
Aventador S ว่ะแล้วแกะออกมาเฮ้ยงานแม่งเหมือนเหมือนเลยแต่เป็นสีเหลือง
เหมือนรถจริงเลย
ก็เลยถามที่ร้านเขาบอกว่าส่งไปทำสีได้นี่ส่งไปทำสียังไม่มาเลยแล้วก็ซื้อตอนนั้นซื้อ
อือฮึ
G-Class มาคันนึงคันแรกเลยคันนี้ G-Class คันแรกที่ซื้อมาซื้อคันนี้มาก่อนอยากได้แบบว่ารถที่เรามีไงนะคันนี้มาแต่ถ้าคันนี้
เลยดอ ไปทำอยู่
พอเอาออกมาเล่นแกะมาเล่นเฮ้ยเชี่ยงานแม่งดีว่ะ
detail มันดีเลย
เออเปิดประตูอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยดูข้างในดิ
อ๋อดูได้
อันนี้คืองานของ Auto Art แบรนด์ Auto Art นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเก็บสะสมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถซื้อเก็บได้เพราะว่ามันไม่แพงคันนี้อยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน
อืม
งานมันจะออกมาดีแล้วสามารถเปิดเล่นได้หมดเลย
อืมมัน
เนี่ยเปิดได้ทุกอย่าง
ด้วยความที่มันเป็นโลหะมัน
เครื่องยนต์อะไรเงี้ยความเนียนอะไรอย่างเงี้ยสวย
มันก็จะแข็งแรงนะแข็งแรง
ใช่ แต่ตอนนั้นไปซื้อปุ๊บแม่งไม่ใช่ว่ะ มันไม่ใช่รุ่นรุ่นที่เรามีก็เลยไปตามหารถรุ่นที่เรามีอันนี้คือ
อืม อืม
จี ห้าร้อย ตัวเก่า
อ๋อเจ๊ร้อย
พอเสร็จแล้วอ่ะเราก็ไปเจอใน Facebook ในกลุ่ม เป็นตัวนี้ G Class สี่ด้าน ทรงรุ่นที่ผมมีเลย G Class สี่ด้านก็ซื้อมาคันหนึ่งแล้วเสร็จแล้วไปเจออีกกลุ่มหนึ่งลืมไปว่าอะไรนะราคาถูกกว่า
อืม
ถูกกว่าพันหนึ่งก็ซื้ออีก
เพื่อ
จนซื้อมาไหนๆซื้อแล้วก็คือซื้อซื้อไว้เก็บไว้สะสมเก็บไว้สะสมด้วยเก็บไว้โชว์ด้วยเผื่อโชว์ที่นี่เผื่อไปโชว์ที่คาเฟ่เพราะตอนนี้ผมกำลังทำคาเฟ่อยู่นะเดี๋ยว เสร็จแล้วจะดูจะเก็บจะเป็นคาเฟ่ที่แบบรวบรวมของสะสมอะไรอย่างนี้ไว้แล้วก็พอไปเจอมาอีกก็ คันนี้คือเป็นแต่ง Brabus อันนี้ก็เป็น G แต่ง Brabus ไอ้นี้งาน จี ที Spirit งาน จี ที Spirit มันจะขยับไม่ได้ งานจะเป็นเรซินเปิดอะไรไม่ได้แต่ว่า detail รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยจะสวย เปิดของน้องคันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแต่นี่แล้วก็พอซื้อสีดำเสร็จไอ้เหี้ยสีขาวมันเป็น limited ก็ต้องก็ต้องเก็บอีกใช่
เอาวันนี้ใช้คำนี้อ่ะ ใช้คำนี้
ถ้าเป็นสีขาวอ่ะยี่ห้อเดียวกัน จี ที Spirit เป็นเรซินเหมือนกันไม่ใช่อะคริลิกเป็นเรซินนี่เขาจะมีแผ่นแผ่นเหล็กมาให้ว่า limited กี่คันเห็นไหมอันนี้ก็เป็นชุดแต่ง Brabus แต่เป็นสีขาวคันนี้เป็น limited ก็จะแพงกว่าประมาณพันสองพันเริ่มแรกก็น่าจะไปที่ Auto Art จี ที Spirit อย่างเงี้ยครับราคาก็ยังจับต้องได้อยู่ก็ไม่แพงแล้วงานเขาดีงานเขาเหมือนคือมันคือรถจริงอ่ะ
หนักเลยนะทำเล่นไปเพี้ยงหัวแตกไหม
หนักหนัก ประมาณเกือบโลอ่ะแล้ว
ไม่
G Class มันก็จะมีรุ่นพิเศษที่มันผลิตพิเศษขึ้นมาอีก
ยังไงพี่
อ่า
นี่มันก็จะมีเป็นลายมุราคามิคือคนญี่ปุ่นอ่ะเขา
อ๋อ
wrap เป็นลายมุราคามิแล้วก็เหมือนเขามาทำรถจริงก็จะเป็นตัวนี้
คือสร้างมาจากรถจริงก่อนทำโมเดล
ชอบมากก็เลยซื้อมาสองคันเลย ลายมุราคามิมุราคามิเป็นดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นเคยทำงานร่วมกับหลุยด้วยลายของเขาก็จะมีฮิตอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่คนเอาดอกไม้มาติดรองเท้ามา
ดอกไม้อะนะ
อืม
เป็นเข็มกลัดอย่างเงี้ยเป็นดอกทานตะวันตรงรุ่นมากคันนี้ผลิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คัน limited
limited
แล้วก็คันนี้เป็น Supreme เป็น จี ที Spirit เหมือนกันแล้วก็
ทำกับ Supreme ข้างบนนี้คือซื้อซ้ำครับ
ทำไมได้ซื้อซ้ำ
อันนี้คือ
ซื้อซื้อแล้วจับไม่ได้
ซื้ออันเนี้ยคือมันอยู่กองเนี้ยและอันนี้คือซ้ำ
ความวู่วาม
คือไหนเราก็ซื้อมาแล้วอะคือเลยถามบอกว่ามี G-Class เท่าไหร่มาให้หมดเลย ผมขอเก็บไว้หมดเลย
เฮ้ย
เออเนี่ยอันนี้คือฝากที่แกะแล้ว
อันนี้ก็แกะแล้ว
อันเนี้ยคือที่สะสมไว้จะไปแกะ คือ G-Class เนี่ยคือรถที่ผมชอบมาก
อ่า
จะมีอยู่ อันนี้ยังไม่แกะห้าแล้วก็แกะมาแล้วหนึ่งแล้วแบบมีหกคัน
อ่านู่นด้วยมีสีม่วง
อีกคันธรรมดาหกคันสีม่วงมันเป็นเหล็กงานไม่แพงปอร์เช่เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ชอบมาก
อ๋อเหล็ก
แล้วเป็นรถซุปเปอร์คาร์คันแรกของผมด้วย
อ่า
อืม
อ่าที่ที่ซื้อ แล้วก็ที่เรามาสะสมรถเนี่ยเพราะว่าเราเคยซื้อมาแล้วนี่ฝุ่นเคอะเลยเนี่ยเอามาให้ดูที่ที่มันอยู่ในอะคริลิกอะคือรถที่เคยซื้อไว้นานมากแล้วตอนที่ซื้อปอร์ชสีฟ้าปอร์เช่เก้าหนึ่งสีฟ้าแล้วก็ซื้อ
ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่นะครับ
จำไม่ได้
โมเดลรถ
ห้าพันสี่ห้าพันแต่ตอนนี้ขึ้นหมื่นหมดขึ้นหมื่นเลยราคา
อืม
เฮ้ย
ขึ้นเพราะมัน limited เนี่ยมันเป็น exclusive เนี่ย
อ๋อ
ผลิตมา หกร้อย คัน แล้วก็คันนี้คันที่ สามร้อยสามสิบห้า แล้วตอนนั้นเมียไม่รู้ว่าแพง
อืม
แล้ว
ไว้ให้ลูกเล่นดูคันนี้ คันนี้ตอนนี้ก็น่าจะมีหลายพันนะเกือบหมื่นอ่ะ มันเป็นชุดแต่ง Roof ดูดิสี่รอบด้วย กระจกหัก ปีกหัก wing หัก
รูป
ท่อหักเอาไปถ่ายเล่น
โยนด้วย
พัง แล้วพอเก็บพอไปเรื่อยๆมันก็จะมีงานอีกงานหนึ่งเพิ่งซื้อได้คือ น่าจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นหรือฮ่องกงผมผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจใครรู้ข้อมูลบอกด้วย ชื่อแบรนด์ Ignition Model ครับ อันนี้เป็น Ignition Model มันเป็นแบรนด์ที่ขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
คือราคาสูงแล้วก็งานเนี้ยบ แล้วก็หายากราคาเป็นแบรนด์ที่ราคาดี
อาจารย์อาจารย์โจ๊กคนเดิม
มก
อาจารย์โจ๊กบอกว่า
แนะนำ
Ignition เนี่ย มันเป็นงานที่ทำด้วยเรซินหล่อ มันทำให้ detail ของรถเนี่ย
ใช่ หล่อมากปะ
หล่อมาก
เออทำให้อะไรนะ
ต่อถึงไหนนะเมื่อกี้อ๋อ detail ของรถเนี่ยมันลงรายละเอียดได้เยอะเหมือนมันเป็นการแบบพิมพ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
detail สีก็ตามแล้วก็รายละเอียดอื่นๆอ่ะมันสามารถทำเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วมาใส่ได้เลย
ครับ
มันเลยมีความรายละเอียดสูง
ซื้อมาคันแรก limited สัสๆเลย
คือ
แถม figure สังเกตนะรถที่มันแถม figure เนี่ย limited มาก แล้วก็ราคาสูง คันนี้ซื้อมาคันแรกเลยของ Ignition
เท่าไหร่เลยเนี่ย
คันนี้อยู่มาสามหมื่น
ตามอ๋อทั้งเซ็ตเลยใช่ไหม
นี่แค่นี้ คันนี้กับตัว figure
แล้วกล่องไม่ได้ซื้อ
สามหมื่น
คือจริงๆอ่ะมันแพงที่ลายเซ็นด้วย
เหรอ
ไม่เซ็นข้างหลัง อาร์ ดับเบิลยู บี มันเป็นอ่ามิสเตอร์นากาอิ
นากาอิ
เป็นเจ้าของ
เป็นคนญี่ปุ่นนะ
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเราก่อนเราเคยเห็นในงานปอสแต่งแบบ อาร์ ดับเบิลยู บี อ่ะเพิ่งรู้ว่าเป็นของญี่ปุ่นแล้วแต่งแบบเนี้ยคือเจ้าของเจ้าของสำนัก
อืม
เออแล้วก็มาซื้อสีม่วงนี่เพิ่มอีกคันหนึ่งอันนี้เพิ่งเริ่มคนเผื่อคนเพิ่งเริ่มสะสมนะ
มีไซส์มีไซส์
หนึ่งต่อสิบแปดอันนี้จะอยู่ที่หนึ่งต่อสี่สิบสาม
สี่สาม
ใช่แล้วก็คันเล็กลงมาหน่อยก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อหกสิบสี่
หกสิบสี่
คันนี้ของเล่นเยอะ ต่อมาก็จะเป็นเริ่มเริ่มลามแล้ว
มา ลามไปแล้ว
ก็จะเป็นพวกแบบงานไอ้พวกนี้งานงาน limited ก็คือเก็บไว้ราคาขึ้นแน่นอนผมก็จะซื้อซื้อเก็บไว้แต่มากก็จะเป็นป๊อตที่ชอบ
อือฮึ
จี ที สาม อาร์ เอส ตัวอันนี้ตัวเก้าเก้าสองนี่สามห้าหกนี่คลาสสิกสัตว์
คลาสสิก
ชอบมาก คันนี้นี่กว่าจะง้อง้อง้อคนขายเขา
ยังไงพี่
ง้อนานมากแล้วเขาจะไม่ขายมันจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี อาร์ ดับเบิลยู บี อ่ามุราคามินี่อันนี้มีไม่กี่เซตในไทยนี่เซตมันคือกล่องนี้เขาบอกมีไม่กี่เซตในไทยเลยหายากมาก เป็น อาร์ ดับเบิลยู บี เป็น figure หนึ่งต่อหนึ่งต่อหกของมิสเตอร์นากาอิ
อันนี้เป็น อาร์เอ็กซ์
นี่
เซเว่น ป่ะ
เซเว่น
ใช่แต่ว่า เอ็กซ์ เซเว่น อันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่ว่ามันอะคริลิกซื้อกล่องมาพอดีก็เลยให้มันอยู่ด้วยกันจริงๆมันไม่เกี่ยวคนละคนละไซส์ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ
อ๋อ
เอ็กซ์ เซเว่น แต่ว่าขอเอามาไว้ด้วยกัน เอ็กซ์ เซเว่น นี่ของ ไอ จี อันนี้คือแบรนด์ Ignition อันนี้จะเป็น Limited แล้วก็แถมแถม hoodie ที่เขาใส่ด้วยนี่ hoodie ที่ใส่จริงนะ
อืม
เอออันนี้มาเป็น Initial D ครับยังไม่แกะเลยไปเหมามาเลยอ่ะ Initial D มีมีมีเท่าไหร่ขอซื้อหมดเลยชอบชอบเหมือนกันการ์ตูนตอนเด็ก
ให้เอาเอาร้านร้านเต้าหู้ร้านเต้าหู้มาให้ดูหน่อย
นี่เป็นฉากด้วยนี่
อ๋อ
เขาเป็นฉากนี่ประกอบฉากยังไม่แกะเลยเดี๋ยวค่อยแกะประกอบ
ประกอบฉากนี่ เอ้ยผมไปดูประวัติ Initial D มานะร้านเต้าหู้นี้มันมีอยู่จริงๆนะ
ยังไง เหรอ
ใช่ใช่ที่ญี่ปุ่นลองไปดู search หาใน YouTube ดูครับฉากที่ใช้ถ่ายอะไรเงี้ย
ก็ พยายามเก็บรถคันเล็กๆที่ สีฟ้าเจอสีฟ้าปุ๊บก็จะซื้อซื้อซื้อเก็บไว้เพราะคันเล็กอ่ะมันมีเยอะมากเยอะจนแบบเคี้ยเยอะเยอะจนเยอะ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 มากก็เลยเลือกแต่สีฟ้ากับที่มันเป็นรถที่เราอยากได้เช่นแบบ Lamborghini จี อาร์ สามสิบห้า ไอ เซเว่น Porsche อะไรเงี้ยจะเก็บแค่นี้เพราะไม่งั้นนะมันมีเยอะมากไม่ไหว
คือคือถ้าเราไม่ไม่มีขอบเขตนะครับมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะแตกลาย
เก็บไม่ไหว เยอะเกิน ลามนี่ไม่มีขอบเขตมันแตกลายเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะมี เนี่ยมันจะมีเยอะมากเลยจะทำดราก้อนบอลแซดเป็นลายดราก้อนบอลแซดเป็นลายโจ๊กเกอร์เป็นลายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบซื้อมาแรกๆอ่ะยังยังไม่มีโจทย์ว่าเราชอบอะไร
เขาเรียกสเปะสปะ
มันสเปซสปาเกินก็เลยแยกๆมาไว้ แล้วก็อันนี้ซื้อเก็งราคาเป็น Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ สีสีพิเศษ Limited สองพัน คัน แล้วก็อันนี้มันปีเก่าเลยงานเก่าราคาดีดขึ้นมากราคาดีดจัดเลยอะแล้วก็อันนี้เป็น ไอ เอ็กซ์ เซเว่น
พ่อบอกพ่ออยากได้
เอออยากได้เนี่ยอยากได้คันนี้สีนี้เลยอะอยากได้คันนี้แล้วก็สีนี้เลยอะ
บ่นมาในคลิป
บอกใครมีขาย
พวกนี้ราคาอนาคตขึ้นแน่นอน นี่แล้วก็มาฝั่งนี้ดีกว่านี่ก็จะเป็นเมื่อกี้เรารีวิว G Car ไปแล้วทำไมข้างล่างอันนี้จะเป็นฝั่งรถที่อยากได้เช่น Pagani อันนี้เป็น
ดี บี สิบเอ็ด
ดี บี สิบเอ็ด Skyfall สีที่
เจมส์บอนด์นะ
เจมส์บอนด์เรื่อง Skyfall เลยครับ Liberty Walk มี Bugatti
ปกติ
มี Senna มี Lamborghini อ่า Aventador Liberty Walk เจ็ดสองศูนย์ หกร้อย แอล ที อันนี้ก็จะเป็น Gallardo แต่งอะไรเงี้ยข้างบนก็เป็นเซนทาทิโอเซนเซนเนทิโอ พอ Ignition Model ใช่ไหมพอเริ่มลึกเข้าไปอีก มันก็จะมีแบรนด์ที่มันลึกกว่าแบบว่าราคาเขาเรียกว่าอะไรอะ Exclusive กว่า Ignition อีก จะเป็นแบรนด์ของทางอิตาลีเลย
โดยตรงเลย
ทำเหมือนรถจริงเลยเพราะว่าแบรนด์เนี้ยเวเวลารถที่เขาออกอ่ะเขาส่งแปลนรถจริงไปให้ทางผู้ผลิตโมเดลเขาผลิตเลย อย่างเนี้ยยี่ห้อ Ferrari Ferrari ยี่ห้อเขาเรียกว่ายี่ห้อ บี บี อาร์ มีในแอปด้วยเนี่ยครับแอปนี้ บี บี อาร์ Model ก็จะเป็นเกี่ยวกับมี Ferrari มีอะไรอย่างเงี้ยคืองานเขาผมอยากให้เห็นงานเขามากเลย ของจริงสีนี่คือแบบ เหมือนรถจริงอะไรทุกอย่างเลยเหมือนรถจริงเอามาย่อส่วนให้เหลือแค่เนี้ยไม่ว่าจะ detail ทุกอย่างยางเยิงเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมาก
ถอดครับ
ชั่นคันนี้
อันเนี้ยพี่แม็กบอกมาในไลน์ว่าแปดพันห้า
ได้
จริงๆพี่แม็กซื้อมาเท่าไหร่พี่
อ่าหกพัน
อ๋อขอบคุณมาก
แล้วหลอกมาหลอกขายบัมแปดพันห้าก็ได้กำไรแล้ว
<laughs> เออคราวนี้ว่าการลงทุน
นะ เป็นการลงทุน
การลงทุน
กล่องมันก็จะเป็นกล่องเหมือน คือผมว่าว่าญี่ปุ่น
มีมีหูหิ้ว
หรือว่าฮ่องกงนี่ผมไม่รู้นะ ใครรู้ข้อมูลอะไรมา เพราะว่าเพิ่งเพิ่งมาหัดเล่นเหมือนกันเพิ่งมาหัดลง
แต่ เหมือนเขาใส่ใจกับพวก packaging นะ
ใช่
แบบอย่างเงี้ยเราไปซื้อกลับบ้านได้เลย take home ง่ายมาก
อืมอ่า นี่ เป็น จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า สีขาวมุกนะฮะ
อันนี้คือแบบเดิมๆเลยนะ
ใช่ เอาใครสามารถไปดูข้อมูลได้ที่นี่ครับ ไอ จี โมเดล ดอท คอม
อ๋อมีขายมีด้วยช่องทาง
อืมได้
คือคือไม่ได้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรเรานะแต่ว่า
บัมให้บัมแกะเองเลย ไม่ใช่แต่ว่าผมชอบ
อยากป้ายยาเฉยเผื่อใครสนใจก็ลองไปดู
ใช่ จะเน้นมีรถญี่ปุ่น รถแข่ง รถอะไรอย่างนี้เยอะแล้วจริงๆอ่ะ ถ้ามึงกลับไปบ้านใช่ไหม
อืม
มึงแกะอันนี้ดึง เนี่ยดึงข้างล่างนี้นะฮะ นี่แกะนี้ดึงปึ๊ก ดึงปึ๊ก
มันก็จะออกมาเป็นฐานเลย
ไม่ ดึงอันเนี้ยไอ้ข้างบนเนี้ยมันจะออกมาแล้วเหลือแต่ฐาน นี่ฐานนี้จะเป็นลายคาร์บอนด้วยนะ
อืมคือตั้งโชว์สวยๆเลย
นี่ใช่ตั้งโชว์สวยได้
เอ้ยนี่ผมสั่งอันนี้ไปแล้วอะคริลิกที่มันจะมาครอบกระถางนี้พอดีเลย
อืม ครับ แต่งาน ไอ จี เนี่ยจะเป็นงานเรซิน ก็คือขยับไม่ได้ขยับไม่ได้นะเปิดไม่ได้แต่ว่าการลงสีการอะไรของเขาเนี่ย
เปิดไม่ได้วิ่งไม่ได้
มันจะเหมือนสีรถจริงเลย มันจะเนียนมาก
เงาวับคือนี่คือไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะแต่แบบมันมีความแบบขาวมุกอ่ะมันมี
อืม
glitter อยู่ข้างในสีแบบ
อ๋อมี metallic ด้วย
อ่า metallic เหมือนสีจริงเลย
อืม อันนี้คือแบรนด์ใหม่ กล่องมันจะอยู่ข้างบนนู้นก่อนเป็นแบบนั้นนะฮะ บนมุมสุดเลย หกร้อย แอล พี นี่ที่ผมชอบเพราะว่ามันแถมไขควง ซึ่งไขควงอันเนี้ยมันใช้ได้กับรถทุกยี่ห้อเลย เพราะว่ารถแกะกล่องออกมามันจะให้ขันน็อต ใช้ไขควงไข คืองานเขาไม่แพ้ออโต้อาร์ตเลยนะ แต่มันเป็นแบรนด์ใหม่ นี่ ถ้าดูเปิด เปิดประตู
อ่า
แล้วแบรนด์อื่นอ่ะ ส่วนมากข้างในอ่ะเป็นหนังแล้วเป็นเหมือนพลาสติกธรรมดาใช่ไหม
อือฮึ
แต่อันเนี้ยลองจับไปดิ เป็น Alcantara ข้างในเป็น Alcantara นะฮะ มันไม่ ข้างในมันมันไม่ใช่ Alcantara จริง แต่ว่ามันทำ feel เหมือน Alcantara มากเลย
feel feel โฟมเนาะ
คันนี้ไม่แพงด้วยนะ สี่พัน กว่าบาท แล้วคือแบบว่าเล่นเปิดอะไรอย่างงี้ได้หมดเลย
โอ้
นี่นั่นดูดิ เหมือนคาร์บอนเลย ทำเหมือนคาร์บอนมากเลย ทำสีได้เหมือนคาร์บอนมากเลย เนี่ย คือเปิดได้หมดเลย เล่นได้หมดเลย แล้วมันไม่แพงด้วยนะคันนี้ คือยี่ห้อนี้ผมชอบมากเลยนะ อันนี้จะเป็น อาร์ สามสิบห้า สีน้ำเงิน ยี่ห้อเดียวกับของบัมเลย เหมือนของบัมเลย แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
อ่า อันนี้คือเหมือนกันเดิมๆ
ใช่แล้วหลังฝากระโปรงเป็นคาร์บอน
แต่ว่าเปลี่ยนฝากระโปรงหน้า
คันนี้เป็นแบรนด์ของ เอ ซี เอ็ม ผลิต limited สิบ คันทั่วโลกนะครับ คันนี้เป็นคันที่หกนี่ ผมเปิดอะคริลิกให้ดู Detail ข้างในมันยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าการลงสีข้างนอกกับรายละเอียดชุดแต่งอะไรเงี้ยผมว่ามันโอเค มาดูความสนุกของหนึ่งต่อหกสิบสี่กัน ที่ผมกำลังชอบเลยหนึ่งต่อสิบแปดอะมันไว้โชว์อย่างเดียวมันเล่นไม่ได้แต่หนึ่งต่อหกสิบสี่อะที่มันสนุกมันสนุกตรงนี้ นี่คือแกะออกมาแล้วก็วางวางเลย วางต่อได้เลยนี่ เขาวางอะไรวะ
ใช่เหรอ
ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างหน้านะ
ไม่
ไหน อ๋อเออ
เออเฮ้ยพี่โน้ตเก่งว่ะ
เฮ้ยโน้ตมึงฉลาดอย่างนี้วะ
โอ้โห นี่สวยมากเลยอ่ะเอาทำเล่นไปหนึ่งต่อหกสิบสี่มันก็สวยอยู่นะ
ไม่แพงด้วยแล้วเล่นเล่นได้
นี่คันละห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ถูก
ก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะสำหรับของเล่นอันนี้ก็เป็นตัวที่บัมกับพี่แม็กซ์ซื้อมาซ้ำกันเหมือนกัน Pandem จี ที อาร์ อันนี้ให้ดูที่บอกว่าสวยเพราะว่ามันมีความเป็นสีเทาด้านแล้วก็แบบมีลายอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะมีเจ้าของจริงๆนะอย่างเงี้ยมีไหมพี่ว่า
ส่วนมากรถที่ทำออกมาเนี่ยน่าจะมีเจ้าของจริง
ๆแต่ว่าอยู่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ที่อะไรเงี้ย
แล้วก็มาวางเล่นอย่างนี้
เสียงท่อ
ดิฟดิฟดิฟ
เสียงท่อไม่ใช่เลยเหรอ
ไม่ใช่แล้วเสียงไอ้นั่นน่าจะเป็นเสียงมอไซค์แถวบ้านแล้วนะ
เสียงท่อเป็นอย่างนี้
ไม่มีใครเบรกเลย
ปล่อยปล่อยไปเดี๋ยวเขาเหนื่อย
ไปให้สุด
เดี๋ยวเขาเหนื่อยเอง
มีสองร้อยชิ้นอันนี้ชิ้นที่ร้อยแปดสิบเจ็ด
เฮ้ยเขาเขียนเองวะเนี่ย
เออ
เขาเขียนเองเขียนเองโดนล่อซื้อ
โดนล่อซื้ออะไรสัตว์ นี่จะเป็นตัวเบฟ
ด้วยเออมิโกะป่ะไม่ใช่
นี่เป็นคนใส่ฮูดเบฟตัวเล็กนิดเดียว มาแต่ง
ใช้ก็พอดีนะใช้กับตัว
อืม
นี่ อันนี้ซูปราครับรถที่พี่แม็กอยากได้อีกหนึ่งคัน
ซูปราตอนนี้ราคาก็
ไม่ลงเลยนะสองล้านกว่าตลอดลงสมัยผมเด็กๆแล้ว
ซูปราพอดีจอดบนหลังคา เอาฮอมาลง
บนได้
คนคนยืนบนหลังคาไม่ไม่คนยืนบนนี้
เฮ้ยอย่าวางนี้ครับพี่อยู่ข้างล่างนี่มันจะรถที่อะไรมันขึ้นมาบนบนข้างบนตึกได้ไงเนี่ยรู้เรื่องปะเนี่ย มันขึ้นบนตึกไม่ได้
เอ้าที่ไม่เคยดูเหรอมันขับไงเหมือน เอ็ม ไอ บี ไงเออเออเนี่ยขึ้นหลังคาแอวเอ๊ะเนี่ย
บอกแล้วสนุก
ไม่ผมว่าหนังอินเดียเมื่อกี้
อ๋อเออเออเออ
นี่มันเราสามารถทำเป็นเมืองได้เลยนะ
เฮ้ย เล่นแบบนี่แหละฉาก
ฉากต่อไงวะ
อ่ะพี่โน้ต เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
มีความรู้อ่ะ
โอ้โหแม่งไม่ธรรมดาแล้วขนาดนี้
ไอ้โน้ตมันต้องมีมีมีทักคันแล้วแหละ
จริงๆนะในกลุ่มเนี้ยผมคือคนแข็งสุดแล้วผมไม่ค่อยหลงอะไรสักอย่างเลยตั้งแต่เสื้อวินเทจไปไหนไม่รู้
เราผ่านผ่านวัยเด็กตอนเด็กเราไม่มีของเล่น
เศร้านะเรื่องเศร้า ผมโดนบังคับให้ไปเล่นเรียนเปียโนตั้งแต่เด็กเงี้ยผมแบบเศร้ามาก
เออได้ข่าวว่าเมื่อคืนเป็นไงไม่ได้นอนครับนอนเช้า
ใช่เฮ้ยผมมาเบอร์เพราะว่าเนี่ยจัดจากห้องเนี้ยจัดตั้งแต่สี่ทุ่มยันเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
เพื่อให้
เพราะตอนแรกซื้อมานี่คือแม่งกองแบบ
อ๋อยังไม่เป็นระเบียบ
นั่นเลยอ่ะ
กองกองอยู่นู่นพี่กองชุดนู่นฝากขายไปแล้วว่าในรายการว่า
เออฝากขายฝากขายกองทีมนะงบบ้านจัดเลย
ใครใครสนใจติดต่อมาได้นะคอมเมนต์มา
ครับเออฉากฉากแบบร้านนี้โอเคว่ะ ขอโฆษณาอีกทีหนึ่งผมผมชอบมากเลย ชื่อร้าน Million Million Toy เมกาเมกาพลาซ่าชั้นสี่
นี่ไงยืนได้เออมันยืนได้
ได้เออ
ยืนได้ดิ
นี่นะ
ยืนแปลงร่างอยู่ข้างบน
นี่เราก็ได้หนึ่งเมืองแล้ว
เยเดอร์อ้าว
อ้าวบัม
พี่เดินแรงอ่ะเขาเหนื่อยนอนลงไปก่อน
นี่เอ้ยที่จอดรถคนนี่ว่ะคนเลยนะที่รถคนพิการนี่ว่ะนี่เดี๋ยวโดนโดนถ่ายลง story นะ
เห็นไหมมาเล่นเนี่ยเล่นเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็ได้พูดพูดอยู่คนเดียวก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
คือคือซ้อมเล่นมาเยอะไงตอนเด็กๆไม่ค่อยมีคนคบ
เออเหงาจัด
เราเราเพิ่งจะมาเจอกันตอนตอนโตเนี่ยสามคน ก็มานั่งเล่นรถคนละหลัง
เพราะตอนสี่ห้าขวบคือนั่งสีไวโอลินอย่างเดียวอะ
เอางี้เดี๋ยวผมมี end credit ให้ดูว่าพี่โน้ตวันๆมันทำอะไร
อย่าอย่าลงนะ
พี่เอเดี๋ยวดูไอ้โน้ตว่าทำอะไร
จบเลยนะ
โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วคลิปหน้าเราไปไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว
ติดตามด้วยนะครับ
คลิปหน้าเราจะไปไปกับไปร้านของเล่นหนึ่งต่อสิบแปด
อ๋อ
โอเค
นี่เรานัดกันแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ ไม่เขาบอกว่าการที่เราเห็นแบบมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมองมันทุกวันอ่ะ เราจะจิตใต้สำนึกเราอะครับเขาจะหาหนทางไปสู่สิ่งสิ่งนั้นจริง ๆ แล้วคือตอนนี้เราเป็นสตาร์ทอัพไงอย่างเนี่ยฟุตบล็อกใช่ไหมอย่างบัมก็ทำกำลังทำโปรเจกต์อยู่อย่างเงี้ยเราก็ซื้อยังไม่ซื้อจริงๆเราเอาเงินมาตั้งตัวมาแบบทำธุรกิจก่อน เราก็ซื้อคันเล็ก ๆ ไปก่อน มองไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราพร้อมเราก็ค่อยซื้อมันก็ไม่สายใช่ไหมใช่ไหมพ่อ
ถูกต้อง
เนี่ยฮะเห็นไหมสาระมีอยู่จริง